ไม่ต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์แก้ว กับเจ้าเด่นตะวัน ควายงามแห่งบ้านโคกแค ตัวใหญ่แค่ไหนมันอยากให้มาเห็นครับนี่ ใหญ่จริงๆ พิกัดอยู่อยู่ไสก็อาจารย์แก้ว
บ้านโคกแคอำเภอห้วยแถลงครับ
อยู่ บ้านโคก บ้านโคกแคอำเภอห้วยแถลง
ตำบลคงตำบลคลองรถ
ตำบลกงรถ ใหญ่จริงๆ เทียบชั้น
ขาลังอีก ขาลังนิดนึงขาลังนิดนึง
อื้อหือ
ก็
โอ้ยเขา
นิสัยดีครับ ขึ้นได้
อืม เชื่อง
เดี๋ยวของของยายบินเพิ่นมีควายอยู่ให้เพิ่นมาเอาน้ำเชื้อนี่
บอกกันอยู่
เข็นมากก็ได้ครับ
บอกเพิ่น
อืม
เดี๋ยวเขียนมา
โทรหาก็ได้เดี๋ยวผมไปเข็นเอง
จ้า
เออ
เพิ่นมีควายอยู่
ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นทับรอบวังหันบ่รู้ว่าเอาของเขาทับอีกบ่รอบก่อน เพิ่นว่าเพิ่นกำลัง
นี่มันใหญ่กว่าช้างอุดรไหมเนี่ย
มันได้พันคออยู่
ถอยไหม
เออพันพันสืบไอมาจากช้างอุดรไหม หรือว่าคนละสายเลย
บอครับ สายอุทัยครับ
อืม
สายอุทัยลอย
เห็นแต่หลานสาว หลานบอกหรือว่าผู้ใดที่ว่าถ่ายคู่
อยู่ไหนครับ
ที่นี่ อยู่นี่แหละ
อยู่นี่ ไปอาบน้ำ
อืม ไป
ไปอาบน้ำ
อยากเล่นน้ำแล้ว โอ้ยตัวใหญ่กว่าช้างอีก
ใหญ่กว่าสร้าง
สามปีกว่าได้ครับนี่
สามปีแล้ว อายุสามปีแล้ว สามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าครับ
ทับไป หลายโตแล้ว
ครับ
เป็นร้อย
เป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยแล้ว
น้ำเชื่อแพงบ่ล่ะจ้ะ
หลอดละห้าร้อยครับ
อืมซีซีบ่หรือ
เออเดี๋ยวสิบอก
ครับเป็นหลอดเลยครับ
เป็นหลอด อืมอืม
เดี๋ยวสิบอก
โอ้หลอดละห้าร้อยเอง ทับเทือหนึ่ง
เพราะว่าอยู่บ้านโคงมีควายตั้งหกเจ็ดตัว ของเพิ่น
นี่มาถ่ายรีวิวให้เบิ่งขออนุญาตอาจารย์แก้วเนาะ มาแบบไม่ได้นัดหมายเลย <laughs> ลืมบ่ทักเลย
มาทักมาหากัน ก็ได้กินน้ำกินขอน้องกัน
เออบ่เป็นหยังกับ
ขาหลัง
บ่ได้หยังมาฝากเลยในเดี๋ยวถือโอกาสหน้า
ขาหลัง
โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้มาอีกจะ
ขาหลังอีกนิดนึง ขาหลังอีกนิดนึง
ไงครับ นี่ครับเจ้าเด่นตะวันฉายา ลูกลูกผู้ใดก็
ลูกตะวันฉายครับ
ลูกตะวันฉาย
แม่นวล
แม่นวล
ฉายทองสุก
ใหญ่โตจริงๆอ่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แก้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ใครอยากจะ
สม
ผสม มีน้ำเชื้อ
ต่อได้
หรืออยากจะติดต่ออาจารย์แก้วขอเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่แปดแปดครับ
อืม
นกแก้วฟาร์ม
นกแก้วฟาร์ม เดี๋ยวผมไป ใส่เบอร์โทรไว้ ในหน้าปกให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์แก้วครับ
ครับ
มาแบบไม่ได้นัดหมายเลย